ใช้เครื่องมือการใช้แพลตฟอร์มทางด้านออนไลน์นะครับนั่นก็คือกรุงศรี
ครับ
Stock Expert นั่นเอง
มาที่ฟังก์ชันตรงนี้ครับ bar mm ด้านล่างตรงนี้ มันย่อมาจาก Money Management
สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการ KSS to the Moon by Krungsri The Coach กันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งเช่นนี้ก็อยู่กับผมโอ๊ตธนธรเช่นเคยนะครับ แต่ก็อย่างที่แจ้งให้ทราบไปนะครับว่าทุกต้นเดือนนะครับวันเสาร์แรกของเดือนเนี่ยก็จะเป็นหัวข้อ ที่เกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมือของ eFinance เขานะครับแล้วก็มาต่อจากเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วเป็น EP 1 ที่เรามาอธิบายฟีเจอร์การใช้งานใน efin Mobile กันไปแล้วในตอนแรกนะครับแล้วก็ใน EP ที่ 2 นี้โอ้โหรับรอง เข้มข้นขึ้นแล้วก็มีฟีเจอร์ฟังก์ชันที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้นแน่นอนนะครับทั้ง part ของการสแกนหุ้น อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญของ Timing ณตอนนี้เลยว่าเราจะคัดกรองหุ้น ยังไงแนวโน้มแบบไหนนะครับแล้วก็รวมถึงการดูกราฟเทคนิคนะครับแนวโน้มต่างๆ Up Trend Down Trend Sideways นะครับแล้วก็มีเรื่องของ Volume Analysis ด้วยซึ่งอันนี้พลาดไม่ได้อันนี้เป็นฟีเจอร์เด่นของทาง eFinance เขาเลยนะครับแล้วก็ part สุดท้าย เรื่องของการส่งคำสั่งซื้อขายจะทำอย่างไรได้บ้างนะครับก็เดี๋ยวมาติดตามกันใน EP นี้ได้เลยนะครับแต่แน่นอนครับ ผมไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนต้องมีผู้เชี่ยวชาญจากทาง eFinance เข้ามา ให้ข้อมูลกับท่านผู้ชมกัน แน่นอนเช่นเคยนะครับยังไงขอเรียนเชิญอาจารย์นกมาได้เลยนะครับอาจารย์นกจาก eFinance นะครับสวัสดีครับอาจารย์นกครับ
ครับ ครับผม สวัสดีครับคุณโอ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับผม <chuckles> ตื่นเต้นอีกแล้ว ทุกเทปตื่นเต้นเหมือนเดิม
<laughs>
<chuckles> ครับผม
นะครับก็เป็น EP ที่2แล้วนะครับอาจารย์นกอันนี้ก็จะมา
ครับ
เจาะลึกในฟีเจอร์ฟังก์ชันมากยิ่งขึ้นอย่างที่บอกเลยนะครับแต่ก็เดี๋ยวชวนคุยนิดนึงแล้วกันนะครับคือ
ใช่ครับ ครับผม
ช่วงที่ผ่านมาเนี้ย1เดือนที่ผ่านมาที่ จาก EP 1 มา EP 2เนี่ยก็ต้องบอกว่าโมเมนตัมของตลาดนะครับโมเมนตัมของ Set Index บ้านเราก็ยังอยู่ในโมเมนตัมที่มันเป็น up trend เนาะเป็นในเชิงบวกนะครับแล้วก็
ใช่ ใช่ครับ
ค่อนข้าง มี performance ที่ outperform กับภูมิภาคมากๆเลยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าช่วง 3-4 วันหลังเนี่ยมีย่อลงมาเหมือนกัน
<chuckles>
มีแรงขายจาก
ใช่ครับ
ต่างชาติออกมาเหมือนกันนะครับแล้วก็
ใช่ ใช่ครับ
ถึงแม้จะมีเม็ดเงินกองทุนจากวายุภักษ์มาช่วยพยุงเองก็ตามนะครับแต่ก็ต้องบอกว่า มันเป็นเรื่องปกติเนาะอาจารย์นกสำหรับ Up Trend เนี่ยคือมันไม่มี
ใช่ครับ
Up Trend ที่มันจะขึ้นตรงเป็น linear ไปตลอดมันก็ต้องมีย่อสลับปรับฐานกันบ้างนะครับ ยังไงก็อยากให้ลองติดตามข้อมูลการลงทุนนะครับบทวิเคราะห์การลงทุนจากหลักทรัพย์กรุงศรีกันได้นะครับแล้วก็แน่นอนง่ายๆเลยกดไลค์
ใช่ครับ
กด Subscribe ทุกช่องทางของหลักทรัพย์กรุงศรีทั้ง Facebook YouTube Instagram Telegram อะไรต่างๆเนี่ยติดตามได้ ทั้งหมดเลยมีข้อมูลการลงทุนดีๆมาให้กับท่านผู้ชมนักลงทุนของหลักทรัพย์กรุงศรีของเราแน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ โอเคขอกลับเข้ามาครับอาจารย์นก วันนี้ต่อ
ครับผม
EP 2 efin Mobile นะครับให้
ครับผมก็
คุณนกอธิบายต่อเลย
ได้ครับก็ สำหรับหัวข้อนี้เป็นหัวข้อเป็นการลงทุนที่ครบครันเหมือนเดิมนะครับเป็น EP 2ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ EP ที่แล้วเนี่ยผมจะพูดถึงการทำความเข้าใจเกี่ยวกับ
อืม
ตัว efin Mobile นะครับมีทั้ง efin Mobile แล้วก็ efin Mobile HD นะครับวิธีการติดตั้งแล้วก็วิธีล็อกอินนะครับรวมถึงหน้า quote นะครับในการสรุปหุ้นครบจบในหน้าเดียวนะครับแล้วก็หัวข้อที่3จะเป็น
อืม
Market วิเคราะห์ภาพรวมตลาดแล้วก็เป็น My List ในการบันทึกหุ้นตัวโปรดแล้วก็จัดอันดับนะครับ สำหรับหัวข้อวันนี้เริ่มต้นด้วยการสแกน
อาครับ
การสแกนเนี่ย
อืม
จริงๆที่อย่างนี้ครับ จุดประสงค์ในการทำสแกนเราเพื่อที่จะให้แบบ มือใหม่ที่เข้าตลาดเนี่ยสามารถที่จะหาหุ้นในสไตล์ของเขาเอง
อา
ทีนี้ ด้วยความที่สไตล์การลงทุนเนี่ยมีค่อนข้างหลากหลายแบบนะครับ ผม
ครับ
ทาง efin เนี่ยก็เลยทำเป็นสูตรสแกนทั้งหมดนะครับมีทั้งหมด9สูตร แบบนี้
อืมครับ
เดี๋ยว
อืม
ผมลองสวิตช์ไปที่หน้าจอนะครับ ทีนี้
อา
วิธีการเข้าใช้งานสแกนนะครับแตะที่สแกนด้านบนนะครับ ด้านบนตรงนี้
เมนูสแกนครับ
เมนูสแกนนะครับจากนั้น มันจะมี สูตรสแกนทั้งหมด9สูตรนะครับไล่ขึ้นไปได้ด้านบนแบบนี้ แล้วแต่ละสูตรเนี่ยเขาจะมีคำอธิบายครับว่าแต่ละสูตรเนี่ยใช้เหมือนแบบคอนเซปต์หรือว่าแบบแนวคิดแบบไหนนะครับอย่างเช่นสายออมไม่รีบร้อนเนี่ยจะเป็นสายที่เป็นพวกคนที่ชอบสะสมหุ้นพวก
อืม อืม
DCA นะครับแต่ทีนี้
ครับ
การ DCA เนี่ยมันจะมีช่วงที่เราสามารถที่จะสะสมหุ้นได้ในช่วงเป็นขาขึ้นแต่ถ้าสมมติว่าเราสะสมในช่วงขาลงเนี่ยข้อดีคือต้นทุนอาจจะต่ำจริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
อืมๆ
เราจะได้กำไรก็ต่อเมื่อราคาหุ้นเนี่ยเป็นแนวโน้มขาขึ้น รวมถึง
อืม
ถ้าขึ้นปั๊บแล้วเราต้นทุนต่ำแล้วเราได้ปันผลอีกเนี่ยจะได้เหมือนสองเด้ง
อืม
แบบนี้นะครับ
อืมครับ
แล้วก็มีไล่เป็นสายปลอดภัยก็คือแบบหาหุ้นเก็งกำไรเป็นต้นนะครับกำไรติดมือก็คือ
อืม
เป็นหุ้นที่มีพื้นฐานค่อนข้างดีด้วยเพราะว่ากรณีที่เราเก็งกำไรเนี่ยเราจะเจอปัญหาคือ
ครับ
พื้นฐานจะไม่ดีใช่ไหมครับพื้นฐานไม่ดีปั๊บถ้าเราติดดอยปั๊บเฮ้ยเราทำยังไงดีเราก็สามารถรอปันผลได้เพราะว่าอย่างน้อยก็มีปันผลปลอบใจเรานะครับ สายต่อไปเป็นสายเสี่ยงคือเก็งกำไรล้วนนะครับก็คือแบบสามารถตัดขาดทุนได้ลักษณะนี้
อืม
ไล่ไปเรื่อยๆครับอย่างเช่น สายเล่นรอบก็จะเป็นสายพวกที่ เป็นหุ้นแบบหาหุ้น turnaround ในการแบบ หาหุ้นแบบ กลับตัวนะครับ รวมถึงเป็นสายต่างชาติที่ ต้องการที่จะดู Fund Flow ต่างๆว่าหุ้นตัวนั้นน่ะมีนักลงทุนต่างชาติเข้าสะสมหรือไม่นะครับลักษณะนี้
อืม
ทีนี้
ครับ
ผมลองยกตัวอย่างสายปลอดภัยกำไรติดมือนะครับ ติ๊ก1ครั้งปั๊บมันจะขึ้นครับว่าเป็น คนที่ต้องการหาหุ้นเก็งกำไรแต่ไม่กล้าตัดขาดทุนนะครับ มี คัดกรองโดยการหาหุ้นปลอดภัยมีปันผลนะครับซึ่ง หุ้นที่ผมสแกนเจอเนี่ยทั้งหมด32หุ้น32 หุ้น
อือฮึ ครับ
จะดูที่ตรงนี้ครับใต้ criteria จะเขียนว่า32ไว้นะครับ
อามีตัวเลขอยู่ครับอืม
ทีนี้ ได้แล้วเราก็สามารถไล่ดูนะครับว่ามีหุ้นอะไรบ้างก็ติดค่อนข้างเยอะเลย32หุ้น ทีนี้ บางคนก็สงสัยครับว่าแล้วเงื่อนไขในการเลือกหุ้นเนี่ย เลือกอย่างไรนะครับ
เออเลือกมายังไงอืม
ใช่เราสามารถติ๊กที่ตรงนี้ครับที่เขียนว่า criteria นะครับแล้วมันจะมีลูกศรชี้ลงตรงนี้ติ๊ก1ครั้งปุ๊บ มันจะเป็นการขยายหน้าจอครับว่าสูตรที่เราทำการสแกนหุ้นน่ะคือสูตรอะไรบ้างอย่างเช่นCFO
อืม
คือ กระแสเงินสดจากการดำเนินงานนะครับเป็นบวก
อืม
แบบนี้นะครับ
ครับ
เป็นหุ้น กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นก็คือเป็นหุ้นที่แบบได้กำไรนะครับเทียบกับปีที่แล้วนะครับ แล้วก็มีส่วนของเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆรวมถึงเงินปันผลด้วยลักษณะนี้นะครับ
อืม
เราก็สามารถดูสูตรได้ว่าเอ๊เราจะควรจะเชื่อสูตรนี้ดีไหมหรือว่าเหมาะกับตัวเราหรือไม่นะครับลักษณะนี้ แบบนี้
ครับอืม
นะครับซึ่งทีนี้ บางคนก็บอกว่าแล้ว ถ้าผมต้องการที่จะสแกนหุ้นแล้วผมบอกว่า ผมอยากดูแนวโน้มด้วยว่าแนวโน้มหุ้นตัวนั้นน่ะ เป็นขาขึ้นหรือขาลงผมซื้อได้หรือไม่ลักษณะนี้มันก็จะเป็นการดูส่วนของกราฟเทคนิคนะครับ
อา อือ
ทีนี้
ครับอืม
ส่วนของกราฟเทคนิคเนี่ย เดี๋ยวผมกลับไปที่เอกสารนิดนึงนะครับ ทีนี้ ส่วนถัดไปขออภัยครับ ตัวของกราฟเทคนิคเนี่ย ผมจะใช้ตัว indicator ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Zigzag ตัว indicator Zigzag เนี่ยใช้ในการดูแนวโน้มทำให้เราสามารถดูแนวโน้มได้ง่ายขึ้นนะครับ
อืม ครับ อืม
ทีนี้ ไปกลับไปที่หน้าโปรแกรมนะครับ ปึ๊บ แตะไปที่กราฟนะครับ
โอเค
ด้านล่าง แตะที่กราฟปุ๊บ แล้วก็วิธีการเพิ่ม indicator นะครับ ให้ติ๊กที่ Indie ด้านขวามือนะครับ ขวามือบน ติ๊กที่ Indie นะครับ จากนั้นเลือกที่ indicator Zigzag ครับ
อาเมนู Indie ครับอืม ครับอืม
Zigzag ปุ๊บ มันจะขึ้นเป็น Zigzag แล้วก็เป็น Zigzag เปอร์เซ็นต์นะครับ ให้ใส่ Zigzag เปอร์เซ็นต์เป็น 1.5 หมายความว่าทุกครั้งที่ราคาหุ้นมีการเปลี่ยนแปลงเกิน 1.5 ครับ มันจะมีการวาด จะมีการวาดเส้นลงไปบนกราฟเทคนิค
อาเกิน
ทีนี้
1.5 นี่เป็น 1.5 ของราคาหุ้นหรือเป็นเปอร์เซ็นต์อะครับอาจารย์นก
เป็นเปอร์เซ็นต์ของเหมือนลัก คือ ซิกแซกเป็นการเหวี่ยงนะครับ จาก สูงสุดไปต่ำสุด สูงสุดไปต่ำสุด เดี๋ยวผมลอง add เข้าไปปุ๊บ กด create ปั๊บเนี่ยครับ มันจะมี เป็นซิกแซกลักษณะนี้ขึ้นมาปุ๊บ มันจะเป็นการเหวี่ยง ถ้าราคาหุ้นมีการเหวี่ยงเกิน 1.5 นะครับ ขึ้น แล้วก็ลงเกิน 1.5 เนี่ย จะมีการวาดลักษณะนี้
อืม
ลงแล้วขึ้น
1.5นี่เป็น
1.5
อ่าครับเข้าใจว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นเปอร์เซ็นต์ของราคาหุ้นตัวนั้นๆอานะครับอืม
ใช่ เป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นเหมือนเป็น มันไม่เชิงเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ มันเชิงเป็นการหาส่วนต่างของ ราคาสูงสุดกับต่ำสุดในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับ
อือฮึ
คิดเป็น 1ถ้าเกิน 1.5 ก็คือวาดลักษณะนี้ ทีนี้
ครับ
ถ้าคืออย่างนี้ครับ บางคนเนี่ย อย่างเช่นกราฟตอนนี้มันเป็น time frame day time frame day เนี่ยจะใช้ 1.5 แต่ถ้าเป็น time frame week ที่มันกว้างขึ้นเนี่ย เขาจะใช้เป็น time เป็น 5% ขึ้นไป zigzag 5% ลักษณะนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ถัดไปเป็นส่วนของการดูแนวโน้ม เดี๋ยวกลับไปดูที่เอกสารนะครับ เอกสารเนี่ยจะบอกว่าแนวโน้มของหุ้นเนี่ยมีทั้งหมด 3 แนวโน้ม แนวโน้มแรกคือแนวโน้มขาขึ้น
ครับ
วิธีการดูก็คือให้เราดูที่ตัว เนี่ยครับ ตัว V ตัว V คือที่เป็นแบบตัว V ด้านล่าง มันจะเป็นราคาต่ำสุดนะครับ
อืม
ถ้าตัว V เนี้ยมีการยกตัวสูงขึ้น แสดงว่าหุ้นตัวนั้นเป็นแนวโน้มขาขึ้น
อืม
แบบนี้นะครับ
ครับ
ตรงข้ามกันถ้าเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ
เออ
ให้เราดู A A ก็คือเป็นที่เป็นหมวกแบบนี้ เป็นจุดสูงสุด ต่ำลง ต่ำลงปั๊บก็คือเป็นแนวโน้มขาลงทีนี้มันมีหุ้นแบบที่เป็น
อืม
Sideway ก็คือเขา
อืม
ไม่ได้เหมือนแบบ Low ไม่ได้ต่ำลง High ไม่ได้ต่ำลงเป็นต้นนะครับอย่างเช่น อย่างหุ้น
อืม
BEM เนี่ย ตัว V เนี่ยลดลงแต่ตัว A สูงขึ้นเป็นลักษณะของแบบสามเหลี่ยมป้านแบบนี้นะครับ
อืม
ลักษณะนี้เป็นการเลือกทิศทางว่าแนวโน้มเป็นแบบ Sideway ก็คือยังไม่เลือกทางลักษณะนี้นะครับ
ครับก็เสริมอาจารย์นกแล้วกันอันนี้ก็เป็นเหมือนทฤษฎีทาง
อา ครับ
Technical เลยนะครับเป็น
ครับ
จุดต่ำสุดเนี่ยมันมีจุดต่ำสุดใหม่หรือเปล่าถ้ามีจุดต่ำสุดใหม่เรื่อยๆเนี่ยอันนี้ก็เป็น down trend ถูกไหมครับแต่ถ้า
ใช่ครับ
หุ้นตัวนั้นน่ะมีทำจุดสูงสุดแล้ว ย่อลงมาแล้วทำจุดสูงสุดใหม่อันนี้ก็มีแนวโน้มที่จะเป็น up trend ได้ ส่วน sideway เนี่ยก็ตรงตัวเลยก็อาจจะ
อาใช่ครับ
สลับขึ้นสลับลงไม่ได้มีทิศทางที่ชัดเจนไม่ได้ทำ
ครับ
lower low ไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ได้ทำ higher high ขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นแนวโน้มเนี่ยซึ่งใช้ indicator zigzag ในเครื่องมือของ
ครับ
efin Mobile เนี่ยตัวเนี้ยเข้าไป apply ในการใช้งานได้นะครับแล้วผม wrap up นิดนึงแล้วกันเมื่อกี้ย้อนกลับไปเรื่องของสูตรสแกนเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โหใน efin Mobile เนี่ยเขาเรียกว่ามี
ครับ
criteria หรือเงื่อนไขต่างๆที่เหมาะสำหรับนักลงทุนอาจจะเป็นมือใหม่ นะครับว่าตาม criteria เงื่อนไขต่างๆต้องการจะ เป็นสายซื้อสะสมเป็นสายเสี่ยงหน่อยแต่เสี่ยงหน่อยเนี่ยให้มีเบาะรองรับด้วยก็คือมีปันผลรองรับพวกนี้
ครับ
มาเลือกได้เลยตามเงื่อนไขที่ต้องการแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าสำเร็จรูปมาให้แล้วไม่ต้องไป adjust อะไรใหม่เลยเพียงแต่เราก็คือไปดูในเชิงของความหมายหรือ meaning ว่าเราคัดกรองมาจากเงื่อนไขอะไรบ้างเท่านั้นเองตรงตามที่เราต้องการได้หรือเปล่านะครับซึ่งพวกนี้ มันเหมาะสำหรับ beginner ซึ่งเพิ่งเริ่มนะครับซึ่งอันเนี้ยผม educate ลูกค้าเสมอนะครับว่าการสแกนหุ้นหรือ stock screening เนี่ยมันไม่ใช่ คำตอบสุดท้ายเนาะไม่ใช่สูตรสำเร็จที่โอ้โหเห็นรายชื่อปุ๊บแล้วเราไป ซื้อตามได้เลยทันทีแต่มันลด universe ของหุ้น หมายถึงว่าโอ้โหหุ้นในตลาด Set Index เนี่ย800 กว่าตัวเนี่ยเราเริ่มมาปุ๊บเป็นมือใหม่โอ้โหไม่รู้จะเลือกลงทุนยังไงเลยมันก็ลด scope ของชุดหุ้นตามที่เราต้องการมาสมมติอย่างเมื่อกี้เนี่ยเหลือ30กว่าตัวเราก็เอา30กว่าตัวเนี้ยไปคัดกรองเพิ่มไปทำการบ้านเพิ่มไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่า Fundamental ต่อไปในภาพ Outlook เนี่ยในเชิงของ Earning ในเชิงของกำไรเนี่ยเขาจะเติบโตไปได้ยังไง ส่วนสาย Technical ก็เข้าไปดูกราฟอย่างที่อาจารย์นกได้แชร์เลยว่าเฮ้ยกราฟมันเป็น up trend เป็น down trend หรือเป็น sideway อยู่หรือเปล่าพวกเนี้ยมันมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนที่มันเป็น part ต่อเนื่องในแต่ละ step ได้ นะครับอันนี้ไล่เรียง
อ่า
wrap up ให้ฟังนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเชิญอาจารย์นกต่อได้เลยครับ
ได้ครับ ครับขอบคุณครับคุณโอ๊ตโอ้โหสรุปได้สุดยอดมากครับโอเค
อา
ทีนี้
ครับ
part ถัดไปเป็นการหาแนวรับแนวต้าน
อืม
ตัวซิกแซกเนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดแนวรับแนวต้านได้นะครับ
ครับ
อย่างเช่นหุ้น AOT เนี่ย
อืม
แนวต้านเนี่ยก็คือตัวที่เป็น ตัว A ด้านบน ตัว A ด้านบนนะครับอันนี้จะเป็นแนวต้าน เดี๋ยวลองไปที่หน้าตัว มือถือผมดีกว่าทีนี้
ครับ
ถ้าดูที่ในมือถือเนี่ยจะสังเกตว่าตอนนี้ AOT เนี่ยจุดที่เป็นA ล่าสุดนะครับจุดสูงสุดเนี่ยอยู่ตรงจุดนี้ประมาณ
อืม
64.75 ดูที่ราคา High นะครับ
อืมครับ
64.75 อันนี้เป็นแนวต้านของ AOT ตอนนี้ แนวรับเนี่ยก็คือตัว V บางคนบอกว่าเห็นตัวแฉกตรงนี้ V ลงมาข้างล่างนี้ V ใช่ไหมตอนนี้ไม่ใช่นะครับตัว V เนี่ยจะต้องเป็นเต็มรูปแบบนี้เป็นรูปตัว V เต็มรูปแบบนี้นะครับ จุดต่ำสุดของ AOT ณ เวลานี้นะครับเป็นแนวรับเนี่ยอยู่ที่ราคาโลคือ63บาท ลักษณะนี้ นี่คือการดูสำหรับ
อืม
หุ้นที่เป็นแนวโน้มขาขึ้น ทีนี้ ถ้าสมมุติว่าผมดูหุ้นที่เป็นแนวโน้มขาลงอย่างเช่น JMart นะครับ JMart เนี่ย สังเกตว่าตัว A เนี่ย ลดลงใช่ไหมครับเป็นแนวโน้มขาลงแล้ว
อืม
ทีนี้ บางคนเนี่ย ต้องการที่จะดูว่าแนวรับถัดไปนะครับของ JMart อยู่ตรงไหน คำตอบก็คือ
ครับ
A ที่อยู่ล่างสุดนะครับถัดไป สูงสุดตรงนี้อย่างเช่นตรงนี้นะครับ แนวรับถัดไปจะอยู่ตรงนี้ก็คือราคาไฮที่ 13.60 ลักษณะนี้จะเป็นแนวรับในหุ้นขาลงนะครับทีนี้
อืม
ถ้าสมมุติว่าผมบอกว่า แล้วถ้าหุ้น JMart เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้น จะต้องมีราคาที่เท่าไหร่ นะครับคำตอบก็คือถ้า หุ้น JMart เนี่ยสามารถยืนปิดเหนือนะครับ A ล่าสุดของขาลงได้จะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้น ทีนี้ผมไปทำการบ้านมาอย่างเช่น ยกตัวอย่างเป็นหุ้นสกายนะครับ หุ้นสกายเนี่ย
อืม
ตอนแรกเนี่ยเขาเป็นแนวโน้มขาลง
โอ้โฮ
A ลดลงแบบนี้นะครับ
อืม
แล้วจากนั้นราคาเนี่ยมีการชูตขึ้นไปปุ๊บ
ครับ
ชูตขึ้นไปปุ๊บ
อืม
ปรากฏว่ายืนเหนือนะครับ A ล่าสุดของขาลงแบบนี้ อันนี้แสดงว่าหุ้นสกายเนี่ย
เป็น High เดิมล่าสุดอืมครับ
ใช่หุ้นสกายเนี่ยเป็นเปลี่ยนจากแนวโน้มขาลงเป็นขาขึ้นตามทฤษฎีเบรก
อา
นะครับ
คือล้างภาพ
แล้วคราวนี้เป็นคน ใช่
ไปล้างภาพขาลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โฮ2-3วันนี้ก็พุ่งมาเป็นบั้งไฟเลยนะครับ
ใช่ใช่ <chuckles>
แต่
โอ้โฮบั้งไฟ
ต้องบอกงี้อันนี้
ครับ
ตัวหุ้นต่างๆที่เรายกอันนี้เป็นกรณีศึกษานะครับไม่ได้เกี่ยวกับ recommendation หรืออะไรใดๆนะ
ครับ ครับ
ครับอืม ครับ
ทีนี้ จะสังเกตว่าตอนนี้เราสามารถกำหนดแนวรับแนวต้านของหุ้นด้วย Zigzag ได้นะครับ ถัดไปเป็นส่วนของถ้าเราจะกำหนดแนวรับแนวต้านเนี่ยจะมีอีกวิธีทางหนึ่งก็คือการใช้ตัว volume analysis หรือว่าการวิเคราะห์ปริมาณการซื้อขาย
อาน่าสนใจมากครับอืม
ทีนี้ ให้แตะไปที่มอด้านล่างนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมชี้เมาส์ตรงนี้แล้วกันนะครับ แตะไปที่มอด้านล่างปุ๊บ
อืม
จากนั้นเลือกที่ตัว volume analysis นะครับ
เมนูแรกเลย
จะอยู่ด้านซ้ายบนอย่างนี้ตรงนี้
อืม
จากนั้นกด คลิกหนึ่งครั้งปั๊บปรากฏว่าตอนนี้มันดูหุ้นสกายอยู่นะครับ อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าผมอยากจะดูหุ้นปตท.นะครับ
ครับ
ก็พิมพ์ปตท.ไปปุ๊บ จากนั้น เราสามารถดูย้อนหลังเนี่ยได้สูงสุดคือ 90 วันนะครับ
อืม
แต่ถ้าเป็น0วันหมายความว่าภายในวันนี้มีการซื้อขายแค่ 2 ช่วงราคาคือ 33.50 กับ 33.75 นะครับ
ครับ
อย่างเช่นถ้าผมดูย้อนหลังเนี่ย 90 วัน ก็คือ User Broker เนี่ยสามารถดูได้ย้อนหลังได้สูงสุดคือ 90 วัน บางคนก็บอกว่า 90 วันพอไหมอะไรเงี้ย จริงๆ 90 วันน่ะมันก็คือ 1 ไตรมาสนะครับ 1 ไตรมาสก็คือราคาหุ้นเนี่ยมีการสะท้อนงบการเงินใน
อืม
1 ไตรมาสแล้วนะครับ ก็สามารถดูขั้นต่ำได้
ครับ
90 วัน ทีนี้ จุดที่ต้องสังเกตอย่างแรกนะครับ ก็คือให้ดูที่ราคา last ครับ ราคา last มันจะบอกครับว่าตอนนี้
อืม
ราคาหุ้นปตท.เป็นกี่บาท อยู่ที่
อืม
33.50 เป็นราคา last เราสามารถกดติ๊กได้นะครับ กดติ๊กปุ๊บ มันจะขึ้นว่า select นะครับ
อืม
แล้วก็ขึ้นเป็น 33.50 ทีนี้ วิธีการดูว่าแนวต้านนะครับ แนวต้านเนี่ยดูอย่างไรนะครับ ให้เราดูจาก แท่งที่สูงที่สุดด้านขวามือ ของราคา last สังเกตว่าแท่งที่สูงที่สุดตอนนี้มันใกล้เคียงกันนะครับ
ครับ
แท่งที่สูงที่สุดคือแท่งนี้
อืม
ติ๊กหนึ่งครั้งปุ๊บ มันคือราคา 34.50 แสดงว่าตอนนี้
อืม
ในรอบ 90 วันเนี่ย ปตท.มีแนวต้านที่ 34.50 บาท
ครับอืม
ตรงข้ามกันถ้าเป็นแนวรับก็คือแท่งที่อยู่ด้านซ้ายมือเทียบกับราคา last ที่สูงที่สุดนะครับ จะสังเกตว่ามันคือแท่งนี้สูงปรี๊ดเลยนะครับ อยู่ที่
อืม
33.25 แสดงว่าตอนนี้แนวรับของปตท.ในรอบ 90 วันน่ะคือ 33.25 ถ้าเราเทียบ risk ต่อ reward ก็มีโอกาสที่ปตท.เนี่ยจะมีกำไรมากกว่าขาดทุนก็เหมาะสำหรับการเข้าซื้อถ้าดูแค่ตัว volume analysis นะครับ แต่เราจะต้องไปดูกราฟแนวโน้มอีกทีหนึ่งว่าปตท.เนี่ยเป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือขาลงตามที่ผมสอนตัว
ครับ อืม
zigzag ไปเมื่อสักครู่ครับผม
<coughs>
ขนาด
เสริมอาจารย์นกแล้วกันก็
ครับ
ตัว Zigzag เนี่ยหรือทาง Technical การเคลื่อนไหวของราคาเนี่ยอันนี้เราหาแนวรับแนวต้านจากตัว pricing เนาะจากการเคลื่อนไหวของราคา
ใช่
แต่ตัว volume analysis หรือตัว VA เนี่ย เรามาดู อีกเชิงหนึ่งและอีกปัจจัยหนึ่งก็คือ ในเชิงของปริมาณการซื้อขายว่าในโซนนั้นๆน่ะที่มีการแลกเปลี่ยนเปลี่ยนมือตัวหุ้นเยอะๆเนี่ย อาจจะเป็นตัว trigger สำคัญในการมาวาง ว่า เขาเรียกว่าปริมาณการซื้อขาย สูงๆเลยเนี่ย peak ๆกับยอด low เดิมเนี่ยมันอาจจะเป็นแนวรับแนวต้านอันนี้ก็เป็นอีก ทฤษฎีหนึ่งแล้วกันนะครับ กราฟเทคนิค ว่ากันเรื่องของ pricing การเคลื่อนไหวของราคา volume analysis ว่ากันเรื่องของปริมาณการซื้อขายแล้วก็มาวางกลยุทธ์ของแต่ละคนอันเนี้ยมันไม่ได้มี ทฤษฎีตายตัวเนาะว่าจะเลือกใช้อะไรแล้วก็ performance ไหนดีสุดมันขึ้นอยู่กับว่า เราทดลองเนี่ยเราเลือกใช้แล้วมันแมทช์กับกลยุทธ์ของเรามากน้อยขนาดไหนนะครับก็เป็นทางเลือก
ครับ
แต่ละเครื่องมือให้กับนักลงทุนแต่ละท่านละกันนะครับ โอเค
ครับผม ได้ครับ
สุดท้ายเรื่องของการซื้อขายไหมครับอาจารย์นก
ใช่ครับการซื้อขายนะครับ
อืม
วิธีการก็คือแตะไปที่ buy sell ด้านล่างนะครับเมนู buy sell ปุ๊บ แตะปุ๊บ ด้านบนเนี่ยจะมีการให้เราเลือกว่าเป็นฝั่ง buy หรือว่าฝั่ง
อืม
sell นะครับ
ซื้อหรือขายครับอืม
สมมุติว่า ทีนี้ สมมุติว่าผมอยากซื้อปตท.นะครับ ผมซื้อ100หุ้นติ๊ก100หุ้นนะครับกด next ปุ๊บราคาเนี่ยสมมุติว่าผมอยากได้ปตท.เลยนะครับก็คือติ๊กที่ฝั่ง
อืม
offer นะครับ
อืม
33.75 ก็คือราคาที่เขาขายถูกที่สุดนะครับ
ครับ
condition เนี่ยเราก็สามารถเลือกได้พวก date cancel ต่างๆนะครับก็สามารถแบบติ๊กได้ว่าเราอยากเลือกแบบไหนนะครับการส่งคำสั่งแบบข้ามวันเป็นต้นอันนี้ก็อยากให้นักลงทุนเนี่ยไปศึกษาเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งว่าแต่ละเงื่อนไขมีอะไรบ้างนะครับเพราะค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน
อืม อืม ใช่ อา
ทีนี้
อานะครับใช่
จากนั้นเราก็ใส่พินไปครับ ปึ๊บนะครับ กด done ไปปั๊บ จากนั้นให้ทำการกด buy ปึ๊บนะครับ แล้วก็ confirm order เขาก็จะเป็นการทวนครับว่า ซื้อหุ้นปตท100 หุ้นนะครับจำนวน กี่หุ้นนะครับ ราคาเท่าไหร่จำนวนเงินเท่าไหร่ อันนี้ยังไม่ได้รวมตัว ค่าคอมมิชชั่นแล้วก็ VAT นะครับ จากนั้นกด buy ปั๊บ มันจะขึ้นว่า order success แสดงว่าตอนนี้ส่งคำสั่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พอติ๊กที่
อา
order ปั๊บมันก็จะขึ้นสถานะเป็น match ก็คือตอนนี้ผมได้หุ้นปตทแล้วนะครับ พอเรากลับไปที่หน้า
อืม
buy sell เหมือนเดิมนะครับ ตัวหุ้นปตทเนี่ยตอนนี้ผมมีอยู่ในพอร์ตนะครับ อยู่ที่ 400 หุ้นนะครับ
อืม
ถ้าสมมติว่าผมต้องการที่จะขายหุ้นปตทผมก็ติ๊กที่ sell ครับ
ครับ
จากนั้น
อืม
ผมก็ใส่ volume ไป อย่างเช่น ผมมี 400 หุ้นนะครับ ใส่ 400 ไปปุ๊บกด next นะครับ ราคาเนี่ยก็ฝั่งตรงข้าม ก็จะเป็นฝั่ง bid
อืม
ฝั่ง bid ก็คือคนที่รับซื้อแพงที่สุดตอนนี้รับซื้อแพงที่สุดอยู่ที่ 33.50 นะครับ จากนั้น condition ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับ
อืม
แล้วก็ใส่ PIN ไปกด sell ปุ๊บนะครับ จะเป็นการสรุป confirm อีกทีหนึ่งจากนั้นก็กด sell ไป ปุ๊บ send success เรียบร้อยนะครับ
อืม
ก็สังเกตว่า ตัวการส่งคำสั่งซื้อขายเนี่ยมันค่อนข้าง basic ง่ายๆนะครับ เพราะว่าเราออกแบบ UI ให้มือใหม่เนี่ยสามารถแบบคลิกซื้อขาย
ใช่อืม อืม
ในหน้าเดียวได้เลยนะครับ ลักษณะนี้
อา
ครับผม
ครับ
ลักษณะนี้นะครับ
อาเสริมอาจารย์นกแล้วกันอาจารย์นกขอไปหน้า
ครับ
Buy Sell เมื่อกี้สักครู่หนึ่งครับ
ครับ
ผมให้
ครับผม
ข้อควรระวังไว้นิดหนึ่งแล้วกันเพราะจากประสบการณ์ผมเนี่ยโอ้โฮดูแลลูกค้าที่เทรดออนไลน์มาเป็นสิบๆปีเนี่ยสิ่งที่จะเกิดการผิดพลาดสำหรับมือใหม่ได้มากที่สุดเนี่ย
ครับ
คือปุ่มด้านบน2อันแรกเลยนะครับคือปุ่ม
<chuckles>
Buy Sell เนี่ยแหละนะครับ คืออยากซื้อเนี่ยต้องเลือกที่ Buy นะครับอยากขายเลือกที่ Sell เพราะอันนี้โอ้โฮเจอกับตัวโทรมาอุ๊ยคุณโอ๊ตช่วยพี่ด้วยพี่คีย์ผิดไปแล้ว คือโดยปกติเนี่ยเราคีย์ซื้อเนี่ยเราต้องการจะคีย์ซื้อต่ำๆใช่ไหมครับแต่ถ้าเราไปเลือกเป็น sell ไปแล้วเนี่ย แล้วไปคีย์ราคาหุ้นต่ำๆเนี่ยมัน match เลยทันทีนะครับณราคาตลาดเนี่ยเมื่อมัน match ไปแล้วเนี่ยอันนี้มันแก้ไขอะไรไม่ได้จริงๆอันนี้เป็นความเสี่ยงของนักลงทุนที่ส่งคำสั่งผ่านออนไลน์เพราะฉะนั้นดูฝั่งนะครับ buy sell side ดีๆนะครับว่าเราจะซื้อหรือเราจะขายอันนี้คือเรื่องแรกเลยนะครับ สองพวกชื่อหุ้นอะไรต่างๆตัวพวกนี้ก็ต้อง ทบทวนกันดีๆอีกทีหนึ่งนะครับและตัว condition เนี่ยถ้า condition ปกติจบในวันเนี่ย condition day ที่เห็นอยู่ที่หน้าจอเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น condition ที่เป็นแบบ normal เลยเราส่งคำสั่งไปไม่ match ณสิ้นวันเนี่ยมันก็จะ auto cancel ไปให้นะครับ ทีนี้ อีกเรื่องหนึ่งนะครับเมื่อกี้ที่อาจารย์นกส่งคำสั่งแล้วก็จะมีตัว pop up ขึ้นมา confirm ให้อันนี้อยากจะ ให้เน้นตัวนี้ดีๆนะครับคือไม่ต้องรีบจนแบบโอ้โหคีย์ปุ๊บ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 ไปเลยนะครับตัว Pop up เนี่ยอ่านทวนอีกทีดีๆนะครับจะลดความผิดพลาดได้นะครับว่าเราต้องการซื้อหรือขายหุ้นตัวไหนแล้วก็จำนวนหุ้นกับราคาอันนี้ก็สำคัญบางคนเนี่ยโอ้โหอยากได้แค่1,000หุ้นแต่คีย์ศูนย์เบิ้ลไปอีกตัวนึงเป็นหมื่นหุ้นอันนี้ก็ชีวิตเปลี่ยนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น Pop up confirm เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับทบทวนดีๆก่อนจะส่งคำสั่งไป นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะเสริม ใน EP นี้นะครับ
ครับผม
โอเคนั้น EP นี้ประมาณนี้นะครับคุณนกก็มี
ใช่ใช่ครับ
ทั้งเรื่องของการ สแกนหุ้นเทคนิคอลเรื่องของ Zigzag เรื่องของ VA Volume Analysis และตบท้ายด้วยการส่งคำสั่งซื้อขายแล้วก็สิ่งที่ควรระมัดระวังในการส่งคำสั่งซื้อขาย วันนี้ EP 2 ของ efin Mobile ก็ อัดแน่นไปด้วยเนื้อหาสาระนะครับถ้า
ครับ
ชื่นชอบชื่นชมยังไงก็ กดไลค์กดแชร์ให้กับรายการของเราด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับทุกช่องทางของหลักทรัพย์กรุงศรีแล้วก็ท่านใดที่ยังไม่เป็นลูกค้าของหลักทรัพย์กรุงศรีแน่นอนครับก็แค่เปิดบัญชีออนไลน์เข้ามาง่ายๆเลยนะครับตาม QR code ที่สแกนอยู่หรือลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ผมกับอาจารย์นกก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้านะครับต้นเดือนหน้าวันเสาร์แรกก็มาพบกับ EP ที่3ของ efin Mobile กันได้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์นกด้วยนะครับแล้วก็
ครับ
ขอตัวลากันไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในการลงทุนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใช้เครื่องมือการใช้แพลตฟอร์มทางด้านออนไลน์นะครับนั่นก็คือกรุงศรี
ครับ
Stock Expert นั่นเอง
มาที่ฟังก์ชันตรงนี้ครับ bar mm ด้านล่างตรงนี้ มันย่อมาจาก Money Management